สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP นะคะเช้าบ่ายวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะมาดูวันที่ 5 เลยนะคะ พี่น้องเพราะว่าวันที่ 4 ใจไม่ได้ลงให้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 4 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ เดือนที่ 5 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 71 70 72 76 75 79 นะคะ 6 นะคะพี่น้อง 61 60 62 63 68 69 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะ 17 16 14 18 13 15 นะคะ 0 ค่ะพี่น้องคะ 07 06 01 03 05 02 ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง 7 6 1 0 นะคะ 71 70 76 6ก็ 61 60 นะคะ 1 ด้านล่าง 17 16 นะคะ 0 ก็ 07 06 แล้วก็ 01 นะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะ ก็คือเลข 1 และเลข 6 นะคะ 1และ6เนาะพี่น้องเนาะเบิ้ลประจำวันนั้น 11 นะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ